สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน อันนี้ผมจะพาท่านมาชม การออกร้านของอำเภอต่างๆในจังหวัดชลบุรีนะครับ ทุกอำเภอก็จะมาออกร้าน เพื่อโชว์ให้งานคึกคัก แต่ละร้านตกแต่งด้วยความสวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับ อันนี้คืออำเภอเกาะจันทร์นะครับอำเภอเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์อันนี้จะมีหลายๆอำเภอรวมกันนะครับ3อำเภอ หรือ2อำเภอเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจ ทีเดียว เห็นไหมครับสีสันสวยงามนะครับดูเห็นไหม สีเหลืองสีม่วงสีแดง เมื่อก่อนนี้ก็จะมีร้าน อำเภอละ1ร้านแล้วก็มีขายไก่ย่างมีดนตรีอันนั้นเป็นอดีตไปนะครับแล้วก็มาแข่งขันกันผมยังจำภาพนั้นได้ สมัยก่อนเดอดอกสะเดา ดังๆก็มีการดูถึงตี 2เลยนะครับ นี่คืออำเภอพานทองนะครับพานทอง แต่ไม่แท้นะครับอำเภอพานทองเฉยๆนะครับแล้วก็จะมี เหมือนกับมุ้งอะไรอย่างเงี้ยมากางให้แลงดงามอันนี้คืออำเภอบ้านบึงนะครับบ้านบึงก็ มีขนมจีนมีอะไรอร่อยๆดังๆหลายๆอย่างนะครับมีกินเจอะไรก็ว่ากันไปนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านทันทสถานหญิงนะครับ อันนี้ก็ร้านค้าก็มาแทรกอยู่ร้านหนึ่งได้ไงไม่รู้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอำเภอหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มี ของกินตรงนี้ก็เป็นร้านอำเภอ ของอำเภอเมืองนะครับของในอำเภอมาออก ให้ทุกคนได้ตรวจเลือดฟรีนะครับ แล้วก็มีแถมถุงยางด้วยนะครับผมยังไม่ขอมาเลยเลยครับ ขอถุงยางให้มาตั้ง10อันนะครับ ผมเลือกเฉพาะไซส์ใหญ่ๆอย่างเดียวเลยนะครับ ดูนะครับโอ้โหนี่นักร้องวงนี้นะครับ ร้องอยู่ที่ ปกติร้องอยู่ที่พนัสนิคมก็บอกว่าสวนน้ำอะไรไม่รู้นะครับท่านไปดูนะครับ นักร้องคนนี้ร้องเพราะมากต่อไปดังนะครับจำให้ดีคนนี้ แล้วก็มีคนมาถ่ายกันนะครับเห็นไหมเขาชอบเขามาถ่ายกัน ดูแล้วกันนะครับว่าคนมาถ่ายกันเยอะแยะข้างหน้า เฮ้ยถ่ายให้ดีๆนะเว้ยจ้าจ้าจ้าเห็นไหมมันคุยกัน มันบอกว่านักร้องคนนี้ ร้องเพราะมากผมก็ว่าเพราะนะครับ โอ้ร้องเหมือนนักร้องอาชีพเลย แล้วก็ เนี่ยคนดูกันใหญ่คนดูคนมองถ่ายรูปกันใหญ่เนี่ยถ่ายเห็นไหม ถ่ายกันมองซัด ไอ้เราก็ชอบนะครับนักร้องมันแปลกครับเด็กๆแต่ว่ามีพรสวรรค์ทีเดียว โดยไม่ต้องไปเรียนอะไรนะครับอันนี้ก็เหมือนกับพรสวรรค์ที่ให้มา เกาะสีชังเห็นไหมครับเมื่อกี้มีเรืออันนี้เมืองชลบุรีนะครับอันนี้หนองใหญ่เห็นไหมครับ3อำเภอ อยู่ด้วยกันเพื่อเซฟค่าใช้จ่ายอะไรเหล่านี้นะครับ แยกเป็นอำเภอผมว่า ก็ดีนะครับคลึกคลื้นดีแต่อันนี้ก็รวมกันก็แล้วแต่นะครับแต่ละสมัยไม่เหมือนกัน แล้วนี่นะครับผมแนะนำเลยนะครับร้าน กาชาดจังหวัดชลบุรีนะครับ มันก็จะมี รางวัลเยอะมากเลยครับ ท่านมาดูนะครับปีไหนมาชิงโชค คนที่เคยชิงก็จะรู้นะครับ ก็เรียกว่ามี รางวัลเยอะแยะพัดลมอะไรเป็นสิบสิบตัวเป็นอะไร หลายๆอย่างเลยนะครับจักรยานนะอย่าลืมนะครับอันนี้ เป็น พนัสนะครับถ้าจะไม่ผิดดู พนัสนิคม เพราะว่า ข้างในมีเครื่องจักสานนะครับเครื่องจักสานเยอะเลยทีเดียว เพราะพนัสดังเรื่องเครื่องจักสานนะครับ นะก็มีขายหนมด้วยนะครับ เข้าไปดูเห็นไหมครับเขาขายอะไรไม่รู้ น่ากินจังเลยและนี่ก็เตียงนะครับ ทำจากไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ ตกแต่งด้วยความงดงามอันนี้กาแฟของโบราณโบราณหน่อยนะครับ ท่านดูกวางหรือแพะ ก็เป็น จักสานที่พนัสดังไอ้หัวนี่ไม่ใช่เปลี่ยนหน้ากากนะครับเป็น เองกอนะครับที่พนัสมีเองกอดังเลย เห็นไหมครับไฟเฟยอะไรข้างบนประดับด้วยจักสานทั้งนั้นนะครับดูให้ดี พัดลมอันนี้ก็เป็น จักสานนะครับ เหมือนตาลปัตรเลย ไม่รู้ตาลปัตรหรืออะไร ผมก็เดาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เห็นไหมครับเขาประดับม่าน สวยมากเลย นี่ก็ต้นไม้ มาประดับโอ้ ถ้ามาเดินชมแล้ว ไม่ผิดหวังนะครับ ผมนี่เก็บ ภาพแห่งความทรงจำไว้แต่ละปีเพื่อเปรียบเทียบกันเพราะในอนาคตนะครับมันก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมัยก่อนจะเป็นเวทีจะมีไก่ย่างอะไรอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีอันนี้ไม่ใช่หอดูดาวหรือไม่ใช่ดาวเทียมอะไรนะครับ งั้นผมก็ใช้ไปใช้มาก็มาเจอ ไอ้หัวคนนี้ฮะมันเป็นเองกอนะครับ คือผมหมุนรอบให้ท่านได้ชมกัน และนี่ก็อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าดูนะครับเป็นไม้ สวยงามนะครับอันนี้ ก็เรียกว่าใช้ไม้ทำนะครับสวยงามทีเดียว ดูนะครับตรงนี้เป็นเตียงก็เมื่อกี้ผมเห็นเขาเขียนว่า hotel นะครับบางละมุง Hotel และนี่คนก็มานั่ง จอง นั่งล็อบบี้มาจองห้องนะครับ ผมก็เดาไปเรื่อยเปื่อย คงจะไม่ใช่นะครับมานั่งพักผ่อน เพราะว่าที่นี่ก็ทำสวยงามให้คนพักผ่อนนะครับอย่าลืมนะครับงานสงกรานต์ชลบุรีเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ เขาเรียกชื่อเต็มๆว่างานนมัสการพระพุทธสิหิงค์งานกาชาดและงานประจำปีนะครับ ชาวชลบุรีก็จะเรียกว่า งานสงกรานต์หรืองานหน้าศาลอะไรเหล่านี้นะครับ ดูนะครับคนก็มานั่ง ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับที่เมื่อกี้ร้องเพลงนะครับเขาก็จะมานั่งเฝ้าโอ้โหร้องเพลงไพเราะเพราะพริ้งเลยทีเดียว เห็นไหมคนก็จะมามองกัน มองอะไรเยอะแยะไปหมดเลย บ่อทองนะครับทีนี้บ่อทองคือ บ่อทองหมายความว่าไม่มีทองนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับ บ่อทองหมายถึงว่าเขามีบ่อ ทองเยอะๆแยะๆเลยนี่เห็นไหมครับ ก็ช่วงสงกรานต์ปี2568ปีนี้ผมถ่ายอยู่2568นะครับ ทองราคา 54,000 กว่าบาท ท่านคิดดูแล้วครับในอนาคตจะถูกหรือลง อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ไปติดตามเอานะครับแหม ไม่ลำบาก บ่อทองต้องมาดูอะไรของเขานะครับนี่ทุเรียนครับโอ้โหทุเรียนลูกนี้น่ากินมากเลย มาเห็นแล้วน้ำใหญ่ๆเลยนะครับทุเรียนจริงนะครับที่เขามา แขวนอยู่นี่ไม่งั้นทำยาก ก็เอาของจริงมาง่ายกว่านะครับ ช้างครับช้าง เห็นไหมครับบ่อทอง ต้องลองมาเห็นไหมครับต้องลองมาก็มาซะนะครับ ใครที่ไม่เคยไป ที่นั่นมีแต่ภูเขา สวยงามจริงๆเลยนะครับถ้าได้ไปแล้วจะติดใจนะครับชลบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวมีน้ำตกมีทะเลมีถ้ำมีหุบเขา นี่เห็นไหม ประดับด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียว นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวละมั่งบางทีมันจะมีบ่อทองบุรีไม่รู้ว่า ทุกท่านได้ไปกันหรือเปล่านะครับ แล้วเราเดินไป ที่อื่นนี้ก็อันนี้อำเภอสัตหีบนะครับ เห็นไหมครับไฟสวยมากเลยนี่เห็นไหมมี ตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรเนี่ยเดี๋ยว ผมเห็นสวยสีสันสวยผมทำเป็นปก ให้ท่านได้ดูกันนะครับ คนคนนี้ยอมมาถ่ายรูป เพราะความสวยสดงดงามของที่นี่นะครับดูครับเห็นไหมคนมานั่งถ่ายให้ เตะท่าให้ แฟนเขาถ่ายรูปอยู่นะครับผมดูแล้วก็ โอ้สุดยอดจริงๆ ผู้หญิงคนนี้สวยนะครับแหมแฟนเขาก็โชคดีได้แฟนสวยๆอย่างนี้ เห็นไหมแล้วตรงนี้คือเขาชีจันทร์ เขาชีจันทร์รู้จักใช่ไหมครับอยู่ตรงสัตหีบ แถวนั้นก็จะมี วิหารเซียนหรือว่าอะไรนะ แล้วก็มีอะไรอีกที่หนึ่งเรียกวัดยานมาเที่ยวกันนะครับเที่ยวแล้วจะติดใจ นี่ สัตหีบนะครับยังอยู่ที่สัตหีบนี่ไดโนเสาร์ ฟันหลอนะครับฟันหลอต้องไปหาหมอฟันหน่อยหนึ่ง เพราะไม่งั้นเคี้ยวอะไรลำบากและนี่เต่านะครับเต่ายักษ์สมัยก่อนศรีราชามี เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปปล่อยที่ไหนละตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับเมืองชลมี งานอาสารที่สวยไม่แพ้กรุงเทพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือ เดินแป๊บเดียวก็ ใกล้หมดเพราะว่า ส่วนใหญ่จะมีร้านค้าเยอะอาหารอร่อยมากคนเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เป็นร้านค้าเพราะว่าร้านใหญ่จริงๆอย่างกาชาดนี่ก็เดินจนเมื่อยอันนี้เดินไม่นานนะครับ ก็เรียกว่า เดินแบบสบายๆกลับบ้านก็ สบายๆนะครับ ดูนะครับนี่ ตรงนี้ก็ เป็น เหมือนสร้างเหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ ญี่ปุ่นนะครับทุกปีอันนี้ศรีราชาแน่ทุกปีศรีราชาก็จะมี สร้างลักษณะเหมือนญี่ปุ่นเพราะว่าศรีราชามีเทศกาล ญี่ปุ่นด้วยนะครับมี ร้านเจปาร์คขายของญี่ปุ่นนะครับขายร้านอาหารประเภทญี่ปุ่นแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีอะไรนักมี บรรยากาศที่เป็นญี่ปุ่นนี่เห็นไหมครับสร้างแบบ ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับศรีราชาคนญี่ปุ่นเยอะครับ ท่านมาเที่ยวศรีราชามาเจปาร์คก็ได้นะครับเจปาร์คเขาขายอาหาร เป็นบรรยากาศญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่คนก็มานั่งพักผ่อนมาดูอะไรต่อมีอะไร โอ้ดีมากเลยนะครับเห็นไหมเจปาร์คผมพูดถึงก็เจอเลย ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับเพียงแต่ว่าผม เห็นบรรยากาศสวยเคยไปเที่ยวแล้วก็ อีกอย่างเขาจะมีเทศกาลวันไหนผมไม่รู้นะครับวันไหนจะไป ดูถ้าเจอจะเก็บมาให้ทุกท่านได้ชมเลย นี่ก็เป็นญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมซากุระก็มี ซากุระนี่ก็ ที่นี่ ก็ เหมือนกับที่ญี่ปุ่น เพียงแต่ว่าเป็นของปลอมเท่านั้น แต่รูปมาก็สวยนะครับ เห็นไหมครับ ดอกซากุระ ซากุระแล้วดูตรงนี้ บินวิววันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ญี่ปุ่นหรือบางพระนะครับ อย่าลืมนะครับมาเที่ยวกัน ผมก็พาท่านมาเที่ยวจนเกือบจะครบ แล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่าน มีโอกาสมางานสงกรานต์ชลบุรีนะครับ ในปีที่ผมถ่ายนี่คือปี เดือนเมษายน2568 นะครับ งานสงกรานต์ทุกท่านไปเที่ยวกันมาหรือเปล่าครับ ที่ชลบุรีมีวันไหลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับคนกำลังยืนถ่ายกับไอ้จักรยานตัวนี้ปลอมนะครับไม่ใช่ของจริง นะครับ แล้วก็ดูร้านค้า ลักษณะคล้ายๆทำแบบญี่ปุ่นเลยนะครับแหม สวยจริงๆเลยครับ ท่านมาดูแล้วจะมีความงดงามทีเดียวนะครับ สวยไหมครับท่านดู โอเคนะครับ ปีหน้าอย่าลืมมาเที่ยวกันที่งานสงกรานต์ชลบุรีนะครับ ผมก็ให้ท่านได้ชมพอเพียงแก่ความ พอดีนะครับ สวัสดีนะครับ